เออเดี๋ยวไปข้างหน้านี่ก็ง่ายละเนี่ยจริงๆช่องที่ตีนั่นก็ซ้ำได้เนี่ยง่ายอยู่
ตีลงน้ำปุ๊บยก คันนิดนึงให้เหยื่อมันลอยหน่อยเออสายช็อคแล้วมันใหญ่ เลย นี่มาแล้วครับหนึ่งตัว แม่ แม่ทำไมเสียงวัดปลามันแปลกๆนะวัดดังปุ๊ด <laughs> เออนะครับนี่ครับ GEN ทู ครับ วัดยังไงกระโดดนี่ขนาดผมตดผมยังวัดติดเลยเห็นป่ะนี่ขนาดตดนะเนี่ยตดยังวัดติดเลยโอ้โห ผมนี่บอกว่าผมแพ้มะม่วงนะถ้าวันไหนกินมะม่วงนะเรียบร้อยเลย เจ้าดีมเขาซื้อมะม่วงมาผมก็กินมะม่วงเรียบร้อยครับ
เอาอีก
วัด แต่มันกัดแบบระแวงระแวงนะ
พุ่งเหลาเหมือน
ทีแรกมันตกใจไปแล้วอ่ะมันก็ซ้ำเข้าข้างๆเลย
พุ่งเหลาอย่างไร้สติ
ใช่ เสียดาย ตรงดิกเลยเพราะว่า เราเปลี่ยนเป็น เอฟ จี เอส Plus ถ่วงท้ายนะครับมันก็จะวิ่งหน้าตรงแต่ตัวเก่ามันจะสายเบาๆอะไรเงี้ยแต่บางคนเข้าใจว่ามันเอียงมันไม่ใช่คือเหมือนเรากอ pencil ตัวยาวเข้ามาพอเข้ามาใกล้ๆมันก็ต้องตะแคงเพราะเหยื่อตัวมันยาวนะเพราะว่าเราใช้การถ่วงนี่แหละนะครับ
ค่ะ ยิ่งเข้ามาใกล้ๆยิ่งยิ่งเป็นแบบนั้นแหละ เพราะว่า
ใช่
body มันยาวใช่ไหม
แต่มันไม่ควงแน่นอนผมใช้มากี่ตัวก็ไม่มีควง
อืม ใช่
นะครับมันไม่มีควงหรอก
แต้มที่สอง
ในฐานะที่เป็น
เราเราเป็นคนใช้งานจริงๆอ่ะ
ผู้ที่ใช้ ผู้ใช้เยอะกว่าใคร
ใช่ไม่ควงนะครับบางเพราะว่า action มันอาจจะยัง เรียกว่าอะไรคน คนใช้งานอ่ะก็จะติดกับการใช้งานที่เราต้องการกบที่นิ่งๆนะครับ
อืม
แต่แต่ผมอ่ะเป็นคนที่ใช้งานเหมือนเราตกปลาหลากหลายใช่ไหมผมก็อยากจะได้เหยื่อที่แบบว่ามันต่างจากอย่างอื่นซึ่งซึ่งนักตกปลาบางคนก็ไม่เข้าใจแต่ตัวแต่ตัวเก่ากับตัวเนี้ยผมก็ยังชอบตัวเก่านะตัวนี้ก็ดีนะครับเพราะว่ามันเป็น เอฟ จี เอส Plus ดู
ตีพุ่ง
กัดตึ๊บนี่ไหมดูดิ กดลงไปเนี่ยมันเจอก้านเบ็ดเลยเลย
เฮ้ย
อ๋อกวัก
เฮ้ย
เลย
มือเรียกกวัก
เอาดิ
เลย
มือเรียก
เอาดิ
กวักมือเรียก
เลย
ปักมือเรียกแล้ว ขนาดนี้แล้ว มันได้เหยื่อไปแล้วมั้ง
ไม่รู้มันกัดอะไรอ่ะ โอ้โห
สงสัยหลุมเดิมจะมีอีกหลายตัวเนี่ย
วัดเป็นโดนครับ วัดท่าไหนก็โดน แต่เนี้ยมันเป็นลูกหมุนแบริ่ง เห็นไหมว่าใบหลิวมันตีน้ำแบบดุมาก ตูดเลย เนี่ย
แถมเรายังให้ราคาเท่าเดิมอีก
ตอน ใช่
ที่จริงทุนมันขึ้นมานะเนี่ย
เนี่ยดูเลยเห็นไหม
<chuckles>
คือมัน
ช่วยเหลือช่วยเหลือค่าน้ำมันแพง ยังไม่ปรับราคา
ลูกหมุนเป็นแบริ่งด้วย แล้วเวลาที่มันกอกลับมาเนี่ย มันตีน้ำแบบโหเสียงดุมากตูดเลย
และและตะกั่วพี่เอ แพงขึ้น
เพราะว่า ปั๊มใช่ไหม
ใช่ มันแล้วเดียวไม่ได้ใช้เป็นตะกั่วธรรมดาจะใช้เป็นไอ้พวกผลิตอลลอยพี่อุณหภูมิในการหล่อ
ปั๊ม เออ
ห้าร้อย องศา สามร้อย กว่า มันถึงจะเริ่มละลาย
สามร้อยถึง
มันผสมหลายอย่างมาก ต่อเรียกหน่อย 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 ใครชอบมาตรงๆก็ตัวนี้ครับ GEN ทู เอฟ จี เอส Plus มาตรงๆ ตีน้ำดังๆ
แต่ว่าอีกหน่อยจะเปลี่ยนเป็นแบบนี้หมดละใช่ไหม
ใช่
ใช่ไหมพี่
balance ดีตีพุ่ง
เดี๋ยวนี้พุ่งไปข้างหน้าเลย โอ้โห น่ากัด
ใช่
นี่ก็น่ากัดจัดเลยทีนี้ น่ากัดจัดเลย อุ๊ย ตกใจอ่ะ
อู้
ไม่อยู่ไม่อยู่
ใช่มันไหมเนี่ย
แม่งมาพุ่งหลาแบบไร้ไร้สติ
โอ้ อ้าว ไม่เอาแล้วแหละช็อตนี้เห็นคน
อืม แหม เมื่อตอนแรกมันกัดไม่โดนนะ
มันมันขยับพี่เฉยตอนแรกไม่เออ
อืม
กัดจุ๊บแรก แล้วก็ทีนี้ก็ขยับไปขยับมา
ใช่ กัดไม่ยอมโดน แต่จุ๊บนี้เรียบร้อยนะครับ นี่วัดเป็นโดน ขอให้กัดให้โดนเถอะ มาจุ๊บมาจับกัดไม่โดนเหยื่อ แต่ว่าขยี้ไปขยี้มาก็ยังออกมาเอานะครับ GEN ทู นะครับ วัดเป็นโดนกับ เอฟ จี เอส Plus รุ่นใหม่นะครับ
วัดยังไงก็โดน
วัดท่าไหนก็โดนนะ
อืม
นี่ผม ผมทดสอบให้แล้วนะ ไม่ว่าคุณกำลังจะปวดตด หรือว่าคุณกำลังอยากจะไปทำอะไรนะ ธุระที่ไหนก็ คุณก็วัดโดนแน่นอนนะครับ เพราะว่า นี่เลย รุ่นใหม่ของเรา ย้ำกันอีกครั้ง เพราะว่าไอตัว เอฟ จี เอส รุ่นเก่าเนี่ย เราก็ว่าเรากัดติดง่ายแล้วนะ แต่ว่าก็ยังมีตะกั่วไปหล่อขวางอยู่ประมาณสัก สอง สองถึงสาม มิลนะ แต่ตัวนี้เวลาปลาเข้ามาชาร์จเรามันอม พึบเข้าไปนี่ ไม่เหลืออะไรเลย แล้วเวลาตัวเบ็ดเปิด เปิดเต็มที่นะครับ เปิดเต็มที่ไม่เหมือนกับพวกตัวเบ็ดที่ใช้ตะกั่วฟิวพันนะ เวลากดมาก็ลงมาแค่นี้ เพราะว่าความหนาของตะกั่วมันขวางอยู่ พอเป็น เอฟ จี เอส แล้วเนี่ย นี่ไง ผมดึงตัว lead alloy มาอยู่ท้ายใช่ไหม ทีนี้เวลาปลามันกัดมันต้องกัดโผล่พ้นจากตัวปลายเกสรเนี่ย เวลามันกัดลงมันก็ลงที่ก้านเบ็ดเลย พอเราวัดเสร็จวัดปักเข้าไปเนี่ย ตัวเบ็ดก็เข้าปากเลย และที่สำคัญตัวเบ็ดเราเนี่ย ไม่ต้องไปใช้ครีมดัดง้างเหมือนเจ้าอื่นนะ เจ้าอื่นเนี่ยพอด้วยความที่เขาเป็นตะกั่วพันฟิลเนี่ย ความหนามันสูงจัด เขาเลยต้องใช้ครีมง้างปลายเกสรเพื่อให้ยืดขึ้นมาแบบนี้ เพื่อให้รับกับปากปลา แต่ว่าผมจะบอกว่าไอ้แบบนั้นน่ะจะทำให้เบ็ดหมดความแข็งแรงหรือล้าลงไป เพราะว่าเบ็ดทุกตัวจากโรงงานเขาจะชุบแข็งมา ถ้าเราเอาครีมไปบิดง้างนะครับ ไปบิดง้างหรือดัดให้มันเงี้ย ความแข็งแรงของตัวเบ็ดลดลงแน่นอนนะ แล้วถ้าเราไปเจอปลาใหญ่ๆล่ะ แล้วเบ็ดของเราที่มันล้าๆที่ง้างๆออกมาเนี่ย มันก็มีโอกาสที่จะหลุดได้ และที่สำคัญองศาเบ็ดมันเปลี่ยน อย่างเบ็ดเนี่ยที่เขาสร้างมาเนี่ยไหม เขาสร้างมาเพื่อแทงทะลุแล้วก็ล็อก แต่พอเบ็ดง้างเนี่ยเหมือนกับเราเราใช้เบ็ดที่ง้างตกปลา
ใช่
โอกาสที่ที่ปลามันจะหลุดมันก็มีสูงนะครับ ทีนี้เราก็เลยทำตัว เอฟ จี เอส Plus ออกมา เพื่อตอบโจทย์สำหรับการที่เราจะต้องพยายามแบบวัดให้โดนปลาแล้วติดทุกตัวนะ นี่วัดสามทีก็ติดสามตัวเลยเหมือนกัน มากับลูกหมุนแบริ่งนะครับ แล้วก็ลวดดัดแบบ ซี เอ็น ซี นะครับ
แข็งแรงกว่าเดิมหลายเท่า
ใช่ สำหรับคนที่ชอบบอกว่ากรอมาตรงมาดิ่งๆ กรอโง่ๆ กรอโง่ๆ ปลากินหย่อนคันแล้ววัดเลย มือใหม่หรือว่าคนที่แบบว่าใช้คันที่แบบอ่อนๆ อ่อนๆ แบบว่าคือเวทอ่อนๆเงี้ย ถ้าเราตกปลาช่อนถ้าเราใช้คันเวทอ่อนเช่น แปดสิบหก หรือว่าต่ำกว่านั้นเนี่ย โอกาสที่เราจะวัดติดปลานี่ยิ่งน้อยใหญ่นะ เพราะเวลาเราวัดเนี่ยปุ๊บ คันก็จะยวบตาม แล้วบางคนไม่ได้ใช้สาย พี อี หนึ่งหาก โอ้โห ยิ่งวัดไม่ติด แต่อันนี้นะ วัดเป็นโดนแน่นอนครับ เดี๋ยวผมจะให้น้องดีมวัดเป็นโดนมั่งแล้วกันนะครับ แต่ว่าน้องดีมเขาบอกเดี๋ยวเขาขอไปส่งแฟกในป่าแป๊บหนึ่งนะ
ส่งไป
มี มีธุระจะไปส่งแฟกเหรอในป่า
ใช่
แล้วเครื่องแฟกเลย เกินไปแล้วนะ หน้าตามาขนาดนี้น้ำไม่กัดได้ยังไง
มันขอเวลาตัดสินใจแป๊บหนึ่ง
อื้อหือเมื่อกี้มันขยับตัวพุ่งออกมาหาไม่ยอมกัดแต่ไอช่อนมันอยู่ทั่วเลยนะน่ะไปไล่กัดปลาทางนู้นอีกแล้ว
นี่เหยื่อหายไปเลย GEN ทู
กินอยู่นี่
อะไรนะ
จะบอกว่าถ่ายไม่ได้เมื่อกี้ หนูยืนบังอยู่ หนู
เอาไว้ถ่าย reaction คน
ไม่ ก็พี่ซูมไว้ไง เสร็จแล้วพอหนูตี ตีตรงหน้าหนูมัน พี่มีตัวนึงกัด ก็ถอยแทบไม่ทันเลยอ่ะ หนูตีตรงหน้าเป๊ะเลย ก็เลยเห็นแต่ขา
ถ้าหนูไม่ไม่พอเวลาตกหนูไม่รู้ว่าอยู่เห็นปากเลยอ่ะเนี่ย
เออ
คิดว่ามันคายเมื่อกี้
<chuckles>
แล้วแล้วเห็นสายมันก็ขยับไง
เออ
ก็เลยว่าเอกอตึงๆแล้ววัดเลย
เออ ไอ้ที่เห็นปากมันไม่ได้คาย มันอ้าปากกัดปลาช่อนน่ะ มันจะอ้าปากแดงเลย
ใช่ใช่ ใช่พอมันคาบไปแล้วพอมันเหยื่อมันจมไปแล้วใช่ปะ
เออ
แล้วแล้วไม่กล้ากอเก็บอ่ะเออแล้วพอเห็นสายมันขยับอีกทีอ่ะ
เออ เออ
ก็เลยกอตึงแล้วก็วัดเลย
เออ
นี่
เมื่อเมื่อกี้วัดท่าไหน
GEN two ถ้าแบบไม่ถนัดเนี่ย
ไม่ยังโดนด้วยท่าไหนไหนออก
<laughs>
action ที่ออก action ที่ท่าน่ะ
อย่างเงี้ยแต่ไม่ได้วัดอย่างเงี้ย
ออก เหรอ
เออ มันชอบทำไมมันชอบติดไปวัดท่านั้นเราก็ไม่รู้
โอ้โห
แล้วแรงวัดก็น้อย
ได้หนึ่งตัวนะครับปลาช่อนน้องดรีมอืม
ถ้าวัดหนูไม่ควรทำตามนะ มันจะไม่ได้ปลา
GEN ทู นะครับ เอฟ จี เอส Plus นี่ วัดท่าน้องดรีมยังโดนเลยนะ ใช่ไหม
ไม่ควรทำตาม
อืม ตามมาแล้วตามมาแล้วตามมาแล้ว โอ้ย ตกทำไม เอารอบ
กะกะหนีเข้ารอบกะเอาตัวรอดเลย
แม่ ติดไปแล้วติดไปแล้วใช่
ปลาจะวิ่งเข้ารอบพี่คิดในใจถ้ามันเข้ารอบมันก็อยู่ในรอบนั่นแหละ
ก็ไม่อยากให้มันติดอ่ะเดี๋ยวมันหล่น
เมื่อกี้ปลาหัวหัววิ่งเข้ารอบเลยอ่ะ
ขนาดปลาชะโดยังมันจะขนาดชะโดยังต้องตื้อเลยเหรอเนี่ย ปลามันขี้เกียจอะไรขนาดนี้วะ
ปล่อยปลาปล่อยปลา
ปล่อยนะ
อ่ะยิงแล้วปล่อยเลย
ปล่อย
สามรีมที่สาม
มีเงียบ แล้ว
ปลากัดปลากัดต้องทำยังไงดี
ก็วัดเลย
เออก็วัดดิปลากัดก็วัดดิ
ไม่หมายถึงแบบเมื่อกี้สายอ่ะมันเป็นแบบยิกแยกอย่างเงี้ยสายมันก็จะแบบคือโค้งใช่ปะล่ะ
เออ เออ
สายไม่ตรง
ก็ถ้าปลากัดก็จะทำอย่างเงี้ย
พาดกิ่งไม้
เออมัน
ไม่ว่ายังไงก็ตามก็ต้องวัด
เออถ้าถ้าสายมันโค้งยักไปก็แบบไม่แค่วัดแรงๆ เออ
แต่แต่มันก็จะสายหย่อนอยู่ใช่ไหมล่ะ
แต่ไม่เป็นไรหรอกก็ยังไงก็ต้องวัดแหละ
ก็ ก็ต้องวัดยังไงก็ต้องวัด
ปลากัดต้องวัด